สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ forty Beauty กับ สี่สิบ ก็แซบได้นะคะ โค้ชบู สวยแซบในวัย สี่สิบ ลูกหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการทำอย่างไรให้ก้นสวยเด้งกระชับด้วย สี่ ท่าด้วยกันค่ะ ท่าที่หนึ่งค่ะ ทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือท่าขมิบก้น อ่า ขมิบอย่างไรมาดูนะคะ ถ้ามีเก้าอี้หยิบเก้าอี้มาค่ะ แล้วก็เขย่งนะคะ เกร็งท้องแล้วก็เขย่งเท้าขึ้นมา ขมิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยลงปล่อยหายใจค่ะ พอตอนขึ้นสู่ลมหายใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำแบบนี้ให้ได้วันหนึ่ง สิบถึงยี่สิบ ครั้ง รับรองว่าสาวๆออฟฟิศหรือคุณแม่หุ่นสวยปังแน่ค่ะ ต่อมาท่าที่สองใช้ที่เก้าอี้เหมือนกันนะคะ ท่านี้จะทำให้ก้นคุณเนี่ยแน่นตึงแน่นอนนะคะ กับท่าสควอตแต่ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้แรงเยอะกับมีเก้าอี้นะคะ เหมือนเรานั่งลงไปที่เก้าอี้นะคะ แล้วก็เอาขาแล้วก็ก้นเนี่ยคือขมิบให้แน่นเกร็งหน้าท้องนะคะ ทำแบบนี้นะ ก้มลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาขึ้นนะคะ แล้วก็ลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาขึ้นนะคะทำแบบนี้ให้ได้อย่างน้อยวันละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ตอนพักเที่ยงตอนอยู่บ้านตอนเลี้ยงลูกทำได้หมดค่ะ ท่าที่สามค่ะนะคะ ท่านี้ก็ใช้จังหวะการยกเท้าหน่อยนะคะ ก็คือจับไว้นะคะ ยกไปด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ยกไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านหน้าทำอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำแบบนี้ขาก็สวยก้นก็สวยเอวก็สวยค่ะ ต่อมานะคะ ท่าสุดท้ายทำเองได้ที่บ้านนะคะ มีน้องหมาคอยมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ คุณก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องเปลี่ยนขาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องเปลี่ยนขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำให้ได้นะคะ อย่างน้อย ยี่สิบ เซตนะคะ ก่อนออกไปทำงานก็ยังดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ forty Beauty สี่สิบ ก็สวยแซ่บได้ by Coach Blue ค่ะ บ๊ายบาย